อธิษฐานจิตนะคะ
เท้าหรือขวานดี
อ่า แล้วแต่พระอาจารย์จะเมตตาเจ้าค่ะ
เออปวดตรงไหนอ่ะ
หมดทั้งร่างกายเลยค่ะ
ยกเครื่องใหม่เหรอ
เจ้าค่ะ สาธุ
แล้วเราเท้าขวาเนี่ย
ปวดขา
จะขอเท้าหรือขวานจะให้ทำพิธีอ่ะ
ฮะ
เอาเท้าหรือเอาฝาแล้วแต่พระอาจารย์จะเมตตาแต่พา
เอาเอาเท้า
เนี่ยเนี่ยพาเล็กเนี่ย
อันนี้มันมีผ่าเหล็กใส่เหล็กถึงก้นเลยค่ะ
เจ้าค่ะ
เออเอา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 เท้าแตะข้างหลัง
แต่ว่า ขามันตึง
ทำบุญสักหกร้อยนะ
เจ้าค่ะ
ปล่อยปลาอย่างเดียวนะ
เจ้าค่ะ
เออเออต่ออายุเรา
เจ้าค่ะ
ปล่อยปลาทิศยักษ์พญายม งู แมว มด หนูพญานาคผีเทโหงพญาครุฑด้วย
เจ้าค่ะ
เอาแล้วเราก็อุทิศให้พระแก้วมรกตด้วยนะ
สาธุเจ้าค่ะ
ท่านคุ้มครองเราด้วยนะ นึกถึงท่านบ้างไหมเนี่ย
คิดถึงตลอดเจ้าค่ะ
เออ มีหน้าท่านบอกว่าให้ทำบุญให้ท่านด้วย
เจ้าค่ะ
แสดงเรานึกถึงแต่พระแก้วมรกตใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เออ
พุทธธรรมสงฆ์และพระรัตนตรัยเจ้าค่ะอยู่ในหัวใจเสมอ
เออ แล้วพระแก้วมรกตเรานึกถึงทุกวันเลยเหรอ
คิดถึงทุกวัน
เออ มีหน้าแหละท่านมาคุ้มครองเรานั่นน่ะ
เจ้าค่ะ
ไปทำบุญให้ท่านด้วย
เจ้าค่ะ
เอาเสกเต็มแล้วนะ
สาธุ
เดินดูสิโล่งไหมโอ้ให้รวย
รวยยกกำลังสองพระอาจารย์
เดินดูอ้าวลงหรือเปล่า เออรวยเยอะๆทุกคนแหละ เออ เป็นไง ดีไหม
ขัดเจ้าค่ะ
ขัดตรงไหน ตรงไหนโล่งมั่ง
ขัด เอวสะโพก
โล่งแล้วใช่ไหม
หลังโป่งค่ะ
เออเอาตรงไหนอีก
เอวสะโพกเนี่ยเจ้าค่ะ
เอาเอากอดอกนะเคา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 ะให้เอาเดินดูโล่งไหม
เจ้าค่ะ สาธุ
เดินเลย เดินเลยรับพลังไป ถ้าโล่งก็ใช้ได้แล้ว ดีไหม เป็นยังไง
ดีขึ้นเจ้าค่ะ
เออ ดีขึ้นก็ดีแล้วศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเจ้าค่ะ
เออ เอาเป็นอะไรมาถึงใส่เล็ก
ก็มันทรุด
อ๋อสุดสุดสุด
มันทรุดแล้วทำให้ขาปวดแสบปวดร้อนน่ะ
อ๋อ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 นี่เมื่อกี้เจ้ากรรมเหมือนกันเลยเนี่ย แล้วก็เพิ่มร่มดำอีกอันเนี่ยพี่คนเนี้ยให้ไปซื้อร่มดำอีกอัน เดี๋ยวบอกให้ด้วยนะ เอ้า เดินไปพี่ เดินเลย ลุกเดิน เขาเผื่อ อ่ะค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน
จ้ะ
เดินไปเลยรับพลังไปก่อนพี่ ดีขึ้นไหมโล่งขึ้นไหม
ลง
เออศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบจ้ะ
แปดสิบใช้ได้แล้วรีบไปทำบุญนะ
ตึง